ครับสวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ แล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ ระบบ ให้น้ำผักแล้วก็ ต้นบอนไซแบบอัตโนมัตินะครับ จะได้ผลหรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ไปครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัว ระบบให้น้ำอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสิบเจ็ด นาทีนะครับ รอบแรกที่ผมตั้งเวลาไว้เนี่ยคือเวลา เก้าโมงนะครับอันนี้จะกลับหัวนะครับเพราะว่า ทางน้ำออกจะเป็นทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยชมกันครับว่า เก้าโมงแล้ว เขาจะทำงานหรือเปล่านะครับอันนี้มาชมพร้อมกันเลยเพราะผมเพิ่งทำระบบ จ่ายน้ำ เสร็จนะครับ นี่นะครับนี่ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องไปต่างจังหวัดนะครับ ผมก็เลยจะต้องรีบทำนะครับไม่มีเวลาถ่ายคลิปในการประกอบนะครับนี่ครับ นี่ทำเองนะครับ นู่นนะครับตรงนู้นก็ด้วยนะครับจุดหนึ่งแล้วก็ ทาง ตรงนู้นนะครับนะอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเจ้าพระยานะครับ อันนี้เพิ่งย้ายมาจากที่เก่านะครับตรงอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่า ตรงนู้นยังไม่ได้ทำระบบให้น้ำนะครับก็เลยจำเป็นต้องย้ายมา ที่ตรงนี้นะครับ อ้าว นี่ นะครับ นี่เป็นมะเขือยาว นี่ตัดยอดมะเขือยาวไปแล้วนะครับ รอให้เขาแตกใหม่อยู่นะครับ ติดใบออก ตัดยอดเพื่อเขาให้เขาแตกหลายๆยอดนะครับ อันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนนะครับเป็น มะเขือพวงไร้หนามนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้สตรอเบอรี่นะครับรอดหนึ่งต้นยังไม่ได้ให้น้ำนะครับรอเก้าโมงทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า นะครับ นี่พอดีสายมันสั้นไปนะครับปกติจะต้องไปอยู่ตรงประมาณตรงกลางๆนะครับ อาจจะต้องมาขยับทีนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ นี่นะครับ ไม่ได้รู้ระยะของ น้ำนะครับ ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ถือว่าครอบคลุมอยู่นะครับ ระยะน้ำนะครับมา มาสุด พอดีนะครับทางนู้น ก็จะเกินไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเอาสูงขึ้นอีกก็ จะได้ระยะที่ไกลกว่านี้อีกนะครับ นี่อาจจะต้องปรับให้เขาเอนไปทางนู้นนะครับ จ่ายน้ำอัตโนมัติแล้วนะครับนี้ก็จะ มาให้ดูนะครับนี่ ว่านี่นะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ โปรแกรมที่หนึ่งนะครับนี่มีทำงานทุกวันนะครับอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ครับแล้วก็เสาร์นะครับอันนี้ทำงานทุกวันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปโปรแกรมสองนะครับ อ้าวไม่ใช่กดผิดนะครับ นี่เป็นโปรแกรมที่สองนะครับนี่ก็ทำงานทุกวันเหมือนกันนะครับ นี่ครับโปรแกรมที่สาม นะครับนี่นี่บ่ายโมง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับเดี๋ยวรอรอบบ่ายสามอีกทีนะครับนี่ อันนี้ผมจะให้ สามอ่า สี่รอบนะครับให้น้ำนะครับเก้าโมง สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงแล้วก็บ่ายสามโมงนะครับให้สามเวลานะครับ เดี๋ยวมารอบ่ายสามกันครับว่าจะทำงานกันไหมนะครับ อ่าอันนี้ก็กลับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับ ตอนนี้นะครับ สปริงเกอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาอ่าสิบห้านาฬิกานะครับ นี่นะครับ ทำงานแล้วนะครับ มาดู เวลาที่ตัวสปริงเกอร์นะครับ โอ้ นี่เป็น ไปหนึ่งนาทีทำงานไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ นะครับ พอดีฝนเพิ่งตกไปด้วยนะครับ ก็เลยจะเปียกแฉะไปนะครับเนี่ยดูฟ้านะครับสภาพ อันนี้มาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับจริงๆแล้วปิด อ่าไม่ต้องให้มันทำงานก็ได้นะครับ นี่นะครับอ๋อใช้งานได้จริงนะครับ ซื้อถ้าใครสนใจก็ซื้อสั่งซื้อได้นะครับอ่าใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับนี่ เดี๋ยว มารอดูนะครับ ว่าเขาจะดับไหมนะครับ อันนี้ พอดีผมจะต้องอ่า ไปบ้านแฟนนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยจะต้องรีบทำนะครับแล้วก็ ยังเก็บของไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคืนนี้จะต้องเดินทางแล้วนะครับ ไปจังหวัดพิจิตรนะครับ สองนาทีนะครับ แต่เครื่องทำงานก่อนหน้านี้นะครับก็น่าจะเป็นประมาณ อ่า สามนาทีเห็นจะได้แล้วนะครับ ผักสลัดของเอ่อของผมนะครับก็ตอนนี้กำลังออกดอกแล้วนะครับ อันนั้นคือเลดคอร์สนะครับมีดอกแล้วนะครับ นั้นมีดอกแล้ว ต่อไปเราจะได้แยกสายพันธุ์ได้นะครับว่าเอ่อ ว่าเราปลูกอะไรนะครับตอนนี้ ที่ปลูกอยู่คือมันเป็นผักสลัด รวมนะครับรวมมาหมดเลยนะครับไม่รู้ว่า เราจะได้ต้นอะไรมากกว่ากันนะครับ โอเคครอบคลุมอยู่นะครับทั่วถึงอยู่ แต่ด้านฝั่งนู้นจะไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วมันจะต้อง กระเถิบเข้าไปอยู่ตรงกลางนะครับสปริงเกอร์ตัวนี้ แต่ มันระยะ <laughs> เวลามันจำกัดนะครับต้องรีบทำนะครับแล้วก็ ทุนก็หมดแล้วนะครับก็เลยต้องเอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนี่หยุดแล้วนะครับ ไปดูกันครับ ตั้งเวลาไว้ห้านาทีนะครับ นี่นะครับ ห้านาฬิกาห้านาทีนะครับหยุดแล้วนะครับ นี่นะครับก็เปิดทิ้งไว้อ่านี่ก็สบายใจได้แล้วนะครับ นี่ก็ไปต่างจังหวัดได้แบบ สบายใจแล้วนะครับไม่ต้องไปรบกวนใครนะครับให้มา คอยรดน้ำผักให้เรานะครับแล้วผักเราก็ จะไม่เฉานะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องรดน้ำอัตโนมัติของเราก็ทำงาน สำเร็จไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้อย่างสบายใจนะครับ ขอเพียงน้ำประปาไหลนะครับ ต่อไป ก็คือที่วางแผนไว้นะครับ จะใช้ ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อ ดูดน้ำจาก บ่อ มีบ่ออยู่นะครับ จะดูดน้ำในบ่อที่เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ แล้วก็เอามารดน้ำผักนะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะครับว่า จะได้ทำเมื่อไหร่นะครับ เพราะยังไม่มีทุนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม